ครับวันนี้ตกปลากด นี่ มาเจอกับอาจารย์ครับสายอีสาน นั่งรอ ส่วนในเรื่องก็อยู่กับอาจารย์ สองคนวันนี้ ครับอาจารย์สายอีสานรออยู่นู่นละ เรืออาจารย์ มีเรือข้ามฟากปากนายครับ นี่ อาจารย์ สวัสดีครับ <laughs> น้าเดียวกับน้าหนึ่งสายอีสาน <laughs> มาจากขอนแก่น <laughs> ครับ เอ้ยนู่นอาจารย์เทพสามฤดูอยู่นู่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเลย ครับเตรียมตัววิ่งแล้วครับอาจารย์เทพไปก่อนเลย เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวไป ครับโอ้ โอ้เครื่องเขาแรงเลย อ้าวถึงตาเรา นี่ ไป ไปละ ครับ สวัสดีครับเพื่อนนักตกปลากดทุกท่าน วันนี้ก็เหมือนเดิมครับไอ้เรื่องมาตกปลา นี่ ต้องผูกคันไว้นะครับ <laughs> ไม่งั้นจอมครับสโลแกน ครับใช้เบ็ดคันสั้นๆเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มา ทดสอบเหยื่อ ตัวใหม่ครับ เหยื่อสามสายพันธุ์ เชื่อหวยเรื่องเหมือนเดิม ครับ มากับอาจารย์ครับวันนี้ ครับ โอ้จับคันแน่นเลยครับอาจารย์ อาจารย์ <laughs> จับคันแน่นเลยเลย เมื่อกี้เป็นยังไง
ไม่ทันมันอ่ะ
ไม่ทันมันหลุดเลย เอา บอกแล้วใช้เหยื่อเชื่องไว้เรืองเป็นไงลูกค้าถ้าจับคัน โอเคครับมาลุยกัน เป็นไง โอ้
ใหญ่แล้วเหรอเอา
ฮะ ฮะ
เอา
ตักตักอาจารย์ตัก
มันไม่ใช่น้อยนี่
หืม
มันไม่ใช่น้อยนี่
เป็นไงเหยื่อเชื่องไว้เรือง
เอ้ยเชื่อหัวเลี้ยงเลยนะ โอ้ย
อ้าวตักคนเดียวตักคนเดียว นะไอ้เรืองเป็นยังไง
เป็นไง โอ้ย เสร็จเลี้ยง
อืม
โอ้มันไม่ใช่น้อยนี่ มันไม่ใช่น้อย
โอเคอาจารย์โอเค
มันน้อยที่ไหนนั่นน่ะ
หืม
โอ้โห
เป็นไงอาจารย์
เป็นไง
หืม
สั่นเลยสิเราอ่ะ
<laughs>
โอ้ย มันน้อยที่ไหนแล้วนั่นน่ะ
ตัวใหญ่อย่างนี้ มือมือหรือยังได้ดึงอาจารย์
มันจะได้ดินที่ไหนสักครั้งแล้วนะเนี่ย
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเรื่องจัดให้เดี๋ยวเรื่องจัดให้
โอ้โห
เดี๋ยวเรื่องจัดให้ครับ
อือหือ นี่คิงนะ
อย่าลืมผ้านะอาจารย์ ครับเวลาเราจับปลากดปุ๊บนี่ ครับ เราต้องใช้ผ้าอาจารย์ปล่อยลงมานิดนึง
โอ้โหมันน้อยที่ไหนแล้วนั่น
หืม
เป็นกิโลสองกิโลแล้วนะนะ
<laughs>
อาจารย์บอกใส่เหยื่อทีเดียวอะ
ผมบอกแล้วว่าให้ใส่เหยื่อแล้วก็ดึงขึ้นไปบนตะขอ
โอ้โห
เป็นไง
แม่
<laughs> มันก็ไม่ใช่น้อยนะครับนี่
มันน้อยที่ไหนแล้วเนี่ย มันน้อยที่ไหนแล้วนั่นน่ะ
<laughs> โอเค โอ้เดี๋ยวต้มแล้วอาจารย์เข้ากระชังก่อน สุดยอดสุดยอด ครับเก็บแต้มสังขวาสครับไซส์ไม่ธรรมดา ไซส์ก็ <laughs> เกือบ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 ศอก ไซส์ปลา ปลาสังขวาสใหญ่ โอเคครับเก็บแต้มเรื่อยๆ มาเลยมาเลยอาจารย์มาเลย โอ้ย หมานอีกแล้วอาจารย์นี่ สนุกแล้ววันนี้อาจารย์
มันนะ
สนุกสนุก
เออเพิ่งรู้วิธี
ใส่เหยื่อยังไง
เออใส่เหยื่อไง
ครับอ้าวโอเคอาจารย์
ปล่อยมันยังไง
ครับ
อ๋อได้
อาจารย์เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊ก
เป็นไง เป็นไง
หืม
เป็นไง
หืม
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เล่นแต่ไซส์ big big เลยเนาะ
เอามา ขึ้นมา
มามายกมายกมาอาจารย์ยกมา
โอ้สวยสวย
ครับ แหมอาจารย์นี่เนี่ย
อ๋อได้ครูดีได้ครูดี
สวยๆเลย ถ้าเราใส่เหยื่อเป็นปุ๊บครับมันก็
มีโอกาสติด
ครับปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อืม
ครับโอเคอาจารย์ สุดยอด
สุดยอด
อาจารย์หมุนอีกแล้วเนาะ
หมุนอีกแล้วโอ้
อะไร
ไอ้รุ่นสวย
สังขวาสด้วย
สังฆวาสรุ่นสวย
ใหญ่ไหมอาจารย์ ดูด้วยใหญ่ไหม
โอ้โห
ใหญ่
รุ่นสวย
สังขวาสใหญ่ สวยครับ
โอ้สังฆวาสรุ่นนี้โคตรเลย
ลูก ลูกปลานั่นเลย
ลูกปลาสวาย
ลูกปลาสวายเลยนี่ รุ่นนี้ อาการมันเป็นยังไงอาจารย์
เฮ้ย มันลากไปแล้วแหละ
โชว์หน่อยดิ มันเป็นยังไงนะ
มันลากไปแล้ว
มันลากไปเลย
มันลากไปเลย
ดูตะขอที่เป็นไง
ไม่เหลือ
ตะขอขาดไปเลย
ไม่เหลือ เอาสายนั้นมาหน่อย เอาสายนั้นมาหน่อยผูกไหม
เอาแก้มือแก้มืออาจารย์
แก้มือแก้มือแก้มือนี่ไง
โอ
นี่ไง
้ เอา
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
มามา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มา เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวนี้อาจารย์
เฮ้ย
เมื่อกี้ที่ว่าตะขอขาดไม่ใช่ตัวนี้
นี่ไง
โอ้ย สุดยอดสุดยอดอาจารย์เชื่อหวยเรือง
นี่ไง
สามสายพันธุ์นี่ ไม่ธรรมดา ผมว่ามันจบแล้ว
สุดยอดแล้วเหยื่อ
นะฮะ
ไม่ต้องไปพัฒนาอีกแล้วแค่นี้ก็ ใจจะวายอยู่แล้ว
เลยนะอาจารย์เก็บเงียบเลยนะ ฮะ ตัวสวยนะตัวใหญ่
เพราะว่ารุ่นนี้สวยมาก
รุ่นนี้น่าจะเป็น ถ้าเรียกก็น่าจะเป็นรุ่น ลูกอะไรนะ รุ่นลูกปลาสวาย
สวาย
อาจารย์ เอา อาจารย์
ดูก่อน
เออ
นั่นมันเป็นไง เอามั่งเหรอดูนี่ดูนี่ดูนี่
ฮะ
ดูนี่ดูนี่
อ้าวอาจารย์
ดูไส้นี่
ไม่งั้นผมก็หลบไปก่อนดีกว่า
ดูไส้นี่
เนี่ย
ดูไส้นี่ดูไส้นี่เห็นยัง เห็นหรือยังไส้นี่
มันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ
ว่าไงนะเอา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 ดู
มันโอ้ยมันเทียบกันไม่ได้อายเขาอะ
ดู เอาดูเอาดู
อืม
ดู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  ดูไส้นี่ก่อน ดูไส้นี้ซะก่อน
อื
เป็นไง
ม
เป็นไงเหยื่อ
อืม
เหยื่อของไอ้เลี้ยงเหรอ เหยื่อไอ้เลี้ยงเหรอดูซะผลงานน่ะ
สุดยอดสุดยอด
เป็นไง
ยอดสุดยอดอาจารย์ โอเคโอเค อาจารย์ลงเหยื่อหรือยัง
ลงแล้ว
เอา ทำไมมันกินเร็วนะ
เอาแล้วนี่ไง
เอาตื้นๆนี่นะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
มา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 อาจารย์มามา
นี่ไง
โอ้ย ใสเป็นกิโล โอ้ โอเคโอเคอาจารย์ ดูหน้าคนตกหน่อยเนี่ย
เป็นไง เป็นไง
สุดยอดสุดยอดอาจารย์
ยอดของ
อะไรอาจารย์
เอาอีกแล้ว
ซ้ำอีกแล้วเหรอ อุ้ย
อีกแล้ว
แป๊บเดียวนี่นะ
แล้ว
เอามา
เอา
เก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียว
เอา เช้าแล้ว อาจารย์งัดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาขึ้นมา
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ลงนานหรือยังอาจารย์
เออผมลง
เฮ้ย
มีอาการแล้ว
เอาเอาเอา โอ
เอานี่แน่
้
นี่แน่ นี่แน่
โอ้อาจารย์
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
งัดขึ้นไหม
งัดขึ้นไหมเอาดู
เอา เอา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นเอา
เอา
เอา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 
โอ้สนุกแกละ
เป็นไง เอา
เคยตกแต่ยี่สกไม่เคยตกปรากฏเอาละ
เอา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 เบาลูกเบา
อุ้ยแต่ขออาจารย์ใช้เล็กไปมั้งนี่
เออ
ดูตัวปลาเนี่ยใช้เบอร์อะไรสิบสามอาจารย์นี่ เล็กไปนี่ต้องใช้สิบหกเลย จะหลุดปากแล้ว โอเคอาจารย์อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอาจารย์เยี่ยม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 
อืม
อาจารย์หย่อนเลย
ลงไป
มีอาการไหมอาจารย์
เริ่ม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 
เอาอีกแล้วเอาส่งส่งส่งอาจารย์ ส่ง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  พอมันตอดปุ๊บก็ส่งส่งปลายคันเลย
เอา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  โอ
โอ้้
ย
ย
เริ่มมีอาการอีกแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ขึ้นมาแล้วไง
มามามา
ขึ้นมาแล้วไง
อาจารย์
เอาเป็นไงล่ะช่างเป็นไงล่ะช่าง
ของแท้แล้วอาจารย์
เป็นไงเป็นไงช่าง ดึงขอนไม้หรือเปล่าช่างดึงดึงอะไรช่างดึงอะไร
ของแท้แล้วอาจารย์
ของแท้แล้ว เอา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 ขึ้นมาดู เอาขึ้นมาดูเอาขึ้นมาดูเหยื่อหมาน สุดยอดสุดยอด สุดยอดเอาขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อา
เออ
จารย์ นี่
เป็นไง
ครับสุดยอด
สุดยอด เอาให้ดูหน่อยดิ ว่าไง มานูน
อาจารย์นะ น้ำน้ำมันแห้งมันหงก็ขึ้นหน้าตอนเศร้า
ครับ ผมประมงครับ
โอ้
<laughs> ประมงหาปลาล่ะ
มัน
<laughs> เอาประมงหาปลา
เศร้านี่ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบน่าจะได้
ยี่มันเพิ่งขึ้นเมื่อเศร้าเนี่ยนะ
มันจะกินน้ำมันจะกินน้ำเศร้า ผมว่ามันกินน้ำเศร้าอยู่แล้วปลาก็เลยไปขึ้นไปมัน
ครับผมก็เลยขึ้นตีขึ้นมาเลยนี่ ไม่ได้ยักโตเมื่อไม่ได้มองตอนที่แกล้งๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี คลื่นมีสัญญาณ
เช้าปุ๊บก็อาจารย์ก็จะต้ม <laughs> กาแฟเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
เอากาแฟกันก่อน
เอ่อกาแฟก่อนกับ ทีมงานอาจารย์เทพครับนี่อาจารย์ทำเหยื่อตัวจริงเลยครับ นี่แหละเป็นคนสอนไอ้เรืองทำเหยื่อหน้าตาแบบนี้แหละ นู่นแหละกระชังแกเต็มกระชังครับนั่นนะ <laughs> ยกไม่ขึ้นโอ้ย ครับอาจารย์เทพเนี่ย สุดยอดของปรมาจารย์เหยื่อแล้ว เดี๋ยวเรากินกาแฟกันเช้านี้ เกิดได้ดึงกับตัวใหญ่อาจารย์นี่ก็เป็นหน้าเป็นตาแล้วในวันนี้ ทางสายขาดตะขอลา
กว่าจะได้
เบ็ดหัก ครับเดี๋ยวลุยกัน อะไรอาจารย์
หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
รุ่นคัดรุ่นคัด
<laughs> ตอนเช้าปุ๊บตกตอนเช้าปุ๊บเราก็มาเล่นสังขวาสกันครับนี่ สูตรเหยื่อครับ เป็นสังขวาสเอาเอาลงไปแล้วก็จะเอาเลยเหรออาจารย์
นั่นแหละมีอาการแล้วลงไปก็มีอาการแล้ว
ฮะ โอ้ย ครับตกสังขวาสกลับบ้าน ครับปรากฏก็ได้ละ ตอนเช้า เอาสังขวาส โอ้ โอ้ยเอาแล้วอาจารย์เอาแล้ว
ไง
สวยอาจารย์โอ้ยเสียงลอกกับมันหวานแท้สังขวาสตัวเนี้ย โอ้ย
ว่าแต่
อ๋อ
เอา
สังขวาสอะไร
เอาแล้วมาดู
สังขวาสกินพร้อมกันสองตัว
ดูดูถ่ายคลิปไปก่อนเอาที เอา ทีละสอง
สังขวาสอะไรกินสองตัว
อะไร
ตัวหนึ่งเข้าปาก
อะไรมันจะขนาดนั้น
ใส่ตะขอใหญ่ไงอาจารย์ ครับเข้าปากตัวไปทะลุ โดนตัวอีกตัว อ้าวเอาลงอีกเหยื่อนึง จ๊อบมาลงใกล้ๆนี่ ปลาสังขวาสมันก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะอาจารย์นะ เอาอาจารย์ เรียบร้อย
ร้อยอันนี้ก็ตั้งเขาแล้ว
หนึ่งตัว
โอ
เรี้ยบร้อย
ย
อาจารย์ อะไร
มันติดเป็นไอ้คันนี่
คัน คันดึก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 
โอ้
โอ้โห
ไส้สวยนี่
อาจารย์ เกือบศอกกันเนี่ย สังขวาสอะไรเนี่ย
ไส้สวย
สวยสวยสวย สวยจริงๆเนี่ย มาเข้ากระชัง
ช่าง
อืม
ว่าไง
เอาจัด
ช่างว่าไงช่าง
จัดให้อาจารย์เทพแล้วเด้อตัวเนี้ย
เออ
แก้มือให้อาจารย์เทพแล้ว
เออ
ครับ อืมตัวนี้ใช่ไหมที่เอาไม่ขึ้นนะ
เออ มา
ตัวนี้ใช่ไหมที่เอาไม่ขึ้น
ตัวนี้ใช่ไหมเอามาขึ้นนั่นน่ะ
ครับจัดให้แล้ว
ตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวคันจะหัก นะ มานี่ใกล้ๆผม
การหักไม่กลัว
มาใกล้ผมนี่
นี่แน่ นี่แน่
นี่เอาลงกระชังไปก่อน
เออเป็นไง
อืมจัดให้แล้วนะครับอาจารย์เทพ
เออ
ที่ขาดที่หลุดเมื่อเช้านี่
เป็นไง
นี่ตอนนี้ใช่ไหม
เป็นไง
อืม นี่ยังเห็นรอยเท้าอยู่นี่
เอ
ตอนนี้ใช่ไหม
อ
อืมโอเคอาจารย์โอเค
เป็นไง
ครับ จบทริปตกปลากดครับฝนตกพอดีเลย ครับกลับบ้านแล้วครับ กับอาจารย์ครับ อาจารย์ กลับบ้านแล้วเนาะ
แล้ว
ครับได้เยอะขนาดไหนอาจารย์เปิดดูหน่อย
เออเต็มถังนี่เลยนี่ดูได้เลย
เปิดดูหน่อย
เต็มถังเลย
ครับ
เต็มถังเลย
เต็มถังเลยครับ <laughs> วันนี้
เต็มถังเลย
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับเหยื่อตกปลากดเชื่องไว้เรือง สามสายพันธุ์ ครับ รับรอง <laughs> มันแน่ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ อาจารย์เป็นไง ผมบอกแล้วว่าอย่ามันอย่ามัน <laughs> ไปเล่น ขนาดน้ำไม่นองนะเนี่ย ถ้าน้ำนองเนี่ยอาจารย์ ไม่พอใส่ ตกมันแต่ว่า สุดท้ายมาเป็นไงอาจารย์เหนื่อย เดี๋ยวเรื่องสามสายพันธุ์เป็นไงอาจารย์ ฮะ
ยอดเลย เนี่ยผลงานทั้งนั้นนี่
<laughs> ครับ
ตอนตกมัน
ตอนตกมันครับแต่ว่าตอนเอาปลากลับบ้านนี่เหนื่อย
เออ
<laughs> มีแต่ size big ครับไม่ใช่ไซส์เล็กๆครับ ปลาสังขวาสนี่ก็ ไซส์ ไซส์ยาวเป็น เลยคืบอีกครับ ปลาสังขวาส ไซส์ใหญ่ มาลอง test เหยื่อสูตรใหม่ สูตรเชื่อหวยเรือง สามสายพันธุ์ ผลงานก็ สุดยอดครับ กับอาจารย์บัตร ครับ พาอาจารย์บัตรไปตกปลากดครั้งแรก จัดหนักเลยอาจารย์บัตร โอเคครับ